นี่คือบทสวดท้าวเวสสุวรรณที่แรงที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ท้าวเวสสุวรรณโปรดปรานที่สุด และขอพรได้เร็วที่สุด สวัสดีครับ มีคนถามเข้ามาเยอะครับเกี่ยวกับคาถาหรือว่าบทสวดบูชาท้าวเวสสุวรรณว่าบูชาบทใด สวดบทใดที่จะเป็นการปฏิบัติบูชาเป็นการสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณที่ดีที่สุด แล้วก็ขอพรได้เร็วที่สุด ก่อนอื่นครับต้องบอกนะครับว่าบทสวดท้าวเวสสุวรรณนั้นมีเยอะครับขึ้นอยู่แต่ว่าแต่ละสำนักแต่ละวัดนะครับจะรจนาจะผูกจะแต่งขึ้นมาเพื่อเป็นการสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณซึ่งบทสวดทั้งหมดนะครับของทุกสำนักของทุกวัดเนี่ยก็คือล้วนแล้วแต่เป็นบทสวดที่เป็นมงคลนะครับที่มีการกล่าวสรรเสริญแล้วก็ขอพรท้าวเวสสุวรรณแต่ในบรรดาบทสวดทั้งหมดทั้งมวลมีความเกี่ยวพันกับท้าวเวสสุวรรณเป็นบทสวดที่ท้าวเวสสุวรรณแต่งขึ้นมาเองรจนาขึ้นมาเองเพื่อถวายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คืออาตานาติยสูตรหรืออาตานาติยปริตตามตำนานกล่าวไว้ว่านะครับท้าวมหาราชทั้ง4นะครับอันประกอบด้วยท้าวเวสสุวรรณท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักษ์และก็ท้าวทศรถได้รจนาคาถานี้ขึ้นที่นครอาตานาติยะซึ่งเป็นนครนครหนึ่งเพราะฉะนั้นท้าวมหาราชทั้ง4ก็ได้ร่วมกันนะครับรจนาอาตานาติยสูตรขึ้นนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยจะเรียกว่าอาตานาติยรักขา รักขาที่แปลว่ารักษานะครับก็คือว่าเป็นบทสวดนะครับที่จะช่วยรักษาสาวกของพระพุทธเจ้านะครับจะช่วยรักษาผู้ที่ประพฤติธรรมตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็เอาบทสวดเนี่ยไปถวายพระพุทธเจ้านะครับเพื่อที่จะให้พระพุทธเจ้านำไปเผยแพร่นะครับให้กับบรรดาผู้ประพฤติธรรมหรือว่าพระสงฆ์ที่ต้องไปปฏิบัติธรรม ในที่ห่างไกลตามป่าตามเขานะครับเมื่อพระพุทธเจ้านะครับได้รับฟังแล้วก็ทรงรับนะครับบทอาตานาติยรักขานี้แล้วก็ไปเผยแพร่ให้กับพระภิกษุสงฆ์แล้วก็อุบาสกอุบาสิกาที่ประพฤติธรรมนะครับเนื้อหาหรือว่าความหมายในอาตานาติยปริตนะครับก็บ่งบอกถึง ประวัติที่ท้าวเวสสุวรรณท่านแต่งคาถานี้ขึ้นมาแล้วก็สรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าโดยจุดประสงค์ของท้าวเวสสุวรรณก็คือเป็นเหมือนคำสั่งนะครับเป็นเหมือนคำประกาศอาญาสิทธิ์ว่า ผู้ที่ท่องสวดมนต์คาถานี้นะครับจะต้องได้รับความคุ้มครองจากเหล่าอมนุษย์ทั้งหลายถ้าเหล่าอมนุษย์ทั้งหลายอันได้แก่ภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายคนธรรพ์ ยักษ์ครุฑนาคนะครับทำร้ายหรือว่าไม่ปกป้องคุ้มครองหรือว่ากลั่นแกล้งผู้ที่สวดบทนี้นะครับจะได้รับการลงโทษจากท้าวเวสสุวรรณอย่างหนักอย่างแรกคือขับออกจากเทวสภาอย่างที่สองคือจำกัดอาณาบริเวณการอาศัยอย่างที่สามคือเอาหม้อเหล็กครอบเศียรของอมนุษย์ตนนั้นและอย่างหนักที่สุดก็คือใช้ขวานจามเศียรออกเป็น7ส่วนจึงเป็นคำตอบที่ตอบได้ว่าทำไมอาตานาติยปริตนะครับผู้สวดจึงจะได้รับความคุ้มครองจากท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้ววิธีการสวดอาตานาติยปริตสวดอย่างไรง่ายๆครับบทสวดอาตานาติยปริตเนี่ยเป็นบทสวดที่ค่อนข้างยาวนะครับมีทั้งภาษาบาลีและภาษาไทยให้ search ใน Google ตาม ตัวหนังสือที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับอาตานาติยปริตหรือว่าอาตานาติยสูตรนะครับในการสวดบูชาบทนี้นะครับสำหรับบูชาท้าวเวสสุวรรณกราฟขออนุญาตให้ทำขั้นตอนการสวดดังนี้นะครับนั่นก็คือการสวดอาราธนาบูชาคุณพระรัตนตรัยก่อนแล้วจึงเริ่มสวดอาตานาติยปริตนะครับการสวดอาตานาติยปริตนะครับกราฟขอแนะนำให้สวดออกเป็น2เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันแรกนะครับให้สวดเป็นภาษาบาลีสันสกฤตตามตำนานและเวอร์ชันที่2ก็คือให้สวดคำแปลเป็นภาษาไทยเหตุผลที่ให้สวดทั้ง2เวอร์ชันนะครับเพราะว่าเวอร์ชันแรกเนี่ยนะครับการสวดเป็นบาลีสันสกฤตเนี่ยจะเป็นการผดุงรักษาคาถาหรือว่าถ้อยคำที่ท้าวเวสสุวรรณท่านรจนาขึ้นมาเพื่อถวายพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็การสวดบาลีสันสกฤตเนี่ยเชื่อว่าเป็นอักษรที่ทรงพลังแล้วก็ทรงความศักดิ์สิทธิ์นะครับหลังจากนั้นนะครับให้สวดคำแปลเป็นภาษาไทยนะครับทำไมถึงให้สวดคำแปลเป็นภาษาไทยเพราะว่าคำแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยจะทำให้ผู้สวดเนี่ย เข้าใจนะครับถึงความหมายถึงประวัติความเป็นมานะครับในการถวายนะครับอาตานาติยปริตนี้ต่อพระพุทธเจ้าและต่อมาจะให้เข้าใจถึงการสรรเสริญคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็คำอวยพรนะครับที่ท้าวเวสสุวรรณมีต่อผู้สวดแล้วก็สิริมงคลและธรรมะที่ผู้สวดพึงจะได้รับจากการสวดอาตานาติยปริตหรือว่าอาตานาติยสูตรซึ่งการสวดด้วยภาษาปัจจุบันหรือว่าภาษาไทยเนี่ยก็จะทำให้เรามีความเข้าใจนะครับน้อมจิตอันเป็นมงคลเพื่อรับพลังจากท้าวเวสสุวรรณได้ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งจะส่งผลให้เราสื่อสารหรือว่าขอพรจากท้าวเวสสุวรรณได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับขั้นตอนนะครับในการสวดอาตานาติยปริตนะครับให้สวดนะครับเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาก่อนนะครับแล้วก็ให้สวดบอกว่าอานิสงส์ใดๆที่ข้าพเจ้าได้สาธยายมนต์อาตานาติยปริตในครั้งนี้นะครับขอท้าวเวสสุวรรณโปรดสดับรับฟังนะครับโปรดอนุโมทนาบุญในการสาธยายอาตานาติยปริตในครั้งนี้ด้วยเถิดนะครับให้เราน้อมจิตนะครับถวายนะครับอานิสงส์แห่งการสาธยายมนต์อาตานาติยปริตนะครับให้ต่อท้าวเวสสุวรรณก่อนแล้วสงบจิตให้เป็นสมาธิสักครู่หนึ่งจึงขอพรที่เราปรารถนาต่อท้าวเวสสุวรรณเชื่อกันว่าอานิสงส์แห่งการสาธยายอาตานาติยปริตแล้วก็การถวายอานิสงส์ที่ได้จากการสวดอาตานาติยปริตนั้นจะทำให้ท้าวเวสสุวรรณโปรดปรานและประทานพรให้กับเราได้ง่ายเร็วและแรงยิ่งขึ้นฝากอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับในการสาธยายมนต์อาตานาตยปริตแล้วนะครับแล้วก็จะขอพรต่อท้าวเวสสุวรรณดีที่สุดนะครับคือการทำจิตของเราให้เป็นมโนมยิทธิคือทำจิตของเราให้มีกำลังนะครับแล้วใช้จิตของเราเนี่ยเป็นกระแสไปนะครับ เป็นกระแสเพื่อที่จะให้ถึงท้าวเวสสุวรรณแล้วนำกระแสนั้นนะครับเป็นกระแสที่สุขสว่างถวายเป็นปฏิบัติบูชาต่อท้าวเวสสุวรรณ แต่ท่านใดนะครับถ้ายังไม่มั่นใจในกระแส จิตของตัวเองนะครับก็ให้หารูปบูชาท้าวเวสสุวรรณที่เรามีอยู่ที่บ้านนะครับตั้งอยู่แล้วก็เพ่งรูปบูชานั้นหรือว่านำวัตถุมงคลของท้าวเวสสุวรรณที่มาอยู่นะครับห้อยติดตัวหรือว่าพนมในมือนะครับแล้วเพ่งแล้วก็ส่งกระแสจิตนั้นไปยังวัตถุมงคลที่อยู่ในมือของเรานะครับแล้วก็บอกว่าขอถวายการปฏิบัติบูชาทั้งหมดนี้ต่อท้าวเวสสุวรรณแล้วก็หลังจากนั้นก็ขอพรท่านตามที่เราประสงค์หรือถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจในกำลังจิตของตนเองนะครับก็แนะนำว่าให้หารูปบูชารูปเคารพท้าวเวสสุวรรณหรือว่าวัตถุมงคลที่เรามีอยู่นะครับมาเป็นประธานหรือว่าห้อยติดตัวหรือว่าพนมไว้ในมือแล้วก็กำหนดจิตนะครับถวายอาตานาติยปริตให้กับท่านแล้วขอพรรับรองว่าจะได้พรที่เร็วและแรงจากท้าวเวสสุวรรณครับ และนี่คือบทสวดบูชาท้าวเวสสุวรรณที่แรงที่สุดท้าวเวสสุวรรณชอบที่สุดและขอพรท้าวเวสสุวรรณได้เร็วที่สุดโปรดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สวัสดีครับ ที่สุดแห่งการบูชาท้าวเวสสุวรรณเพื่อป้องกันทรัพย์รั่วไหลสำหรับคนเก็บเงินไม่อยู่เทวาภิเษกเพื่อขอบารมีท้าวเวสสุวรรณ3 วาระ วาระที่1 ณ วัดทองซอยจรัญสนิทวงศ์ 46 วาระที่2 ณ วัดยวนสะพานขาว วาระที่3 ณ มูลนิธิพุทธานุสรณ์จังหวัดราชบุรี
ตโทปสาสติคันธ ขานังอาธิปติ
กุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์ เนื้ออัลลอยเกรดเอรมดำบูชา 699 บาท เนื้อเงินรมดำ 92.5% บูชา 1,599 บาท ที่เพจใครไม่เชื่อกูเชื่อ หรือ Line @believe888 กุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์